ท่านเนี่ยเจริญยศเจริญศรีเจริญโชคต้องโฉลกโชคดี เจริญยิ่งบารมีทุกวี่วัน เจริญทรัพย์สลิงคารไพศาลยิ่ง เจริญยิ่งสรรเสริญเจริญขวัญ
วันนี้ประเมินครูผู้ช่วยนะคะ คือข้าราชการครูที่ได้รับการบรรจุ รับการบรรจุใหม่นะคะ ก่อนที่จะได้รับการบรรจุครูนั้นเขาจะต้อง เข้ามาเป็นครูผู้ช่วยก่อน และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ประเมินครูผู้ช่วยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นการประเมินทั้งรอบสุดท้ายกับการประเมินรอบที่หนึ่ง นะคะ ของครูผู้ช่วยที่ที่บรรจุใหม่ ค่ะคุณครูสมัยนี้นะคะ ในการที่จะบรรจุเป็นครูจริงๆนั้น ก็จะต้องผ่านการประเมิน จากการเป็นครูผู้ช่วยก่อน ถึงจะ ได้รับการบรรจุเป็นครู เป็นข้าราชการครูขึ้นในตำแหน่งครู เต็มตัวนะคะ เมื่อได้รับการบรรจุเป็น ข้าราชการครูแล้วก็จะได้ทำงานแล้วก็เพิ่มวิทยาฐานะ ของการเป็นครูต่อไปค่ะและนี่ก็คือชมหน้าคุณครูผู้ช่วย ทั้ง ทั้งหมดนะคะที่ใส่เสื้อสูทสีฟ้านี่แหละค่ะ